กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของรายการ Get Set ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่การจับทิศตลาดลงทุน ในวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงความเคลื่อนไหวของราคาน้ำงน้ำมันกันค่ะ กับคุณทอแสงไชยประวัติ ผู้จัดการวางแผนงานพาณิชย์จากบมจไทยออยล์คุณทอแสงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณศินีนาถค่ะ
คุณทอแสงคะจะถามประเด็นที่หลายฝ่ายแล้วก็ทั่วทั้งโลกต่างจับตาคือการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเฟดเมื่อคืนนี้นะคะทิศทางก็ออกมาค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าจะยังคงมาตรการหรือนโยบาย
ค่ะ
คิว อี ต่อไปแล้วก็อาจจะมีการชะลอในช่วงสิ้นปีหรือกลางปีหน้าตรงนี้ส่งผลต่อภาพการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จะส่งผลในทิศทางเดียวกับทางตลาดหุ้นนะคะ ก็คือกดดันราคาน้ำมัน แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปดูราคาปิดเมื่อคืนนี้จะเห็นได้ว่า West Texas เนี่ยปรับลดลงไปเพียง ยี่สิบ เซนต์เท่านั้นนะคะ ส่วน Brent เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา สิบ เซนต์นะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ตลาดน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้ปรับลดลงมากเหมือนทางตลาดหุ้นเนี่ย ก็เป็นผลมาจากความกังวลต่ออุปทานของน้ำมันดิบนะคะ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะสถานการณ์ในซีเรียนะคะ ที่ตอนนี้มันดูจะมีมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากที่สหรัฐเนี่ยออกมาประกาศว่าจะส่งอาวุธไปให้กลุ่มผู้ประท้วงนะคะ ที่จะต่อต้านกับทางรัฐบาล ซึ่งทางปัจจัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ที่เป็นปัจจัย support น้ำมันนะคะ ไม่ให้ปรับตัวลดลงมามากนัก แต่ว่าจริงๆภาพของของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยก็น่าจะส่งผลในทิศทางเดียวกัน ก็คือน่าจะกดดันราคาน้ำมันนะคะ ดังนั้นเราก็คงจะต้องจับตาดูสถานการณ์ของอุปทานน้ำมันดิบนะคะ ว่าสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศผู้ผลิตน้ำมันเนี่ย ถ้าเกิดมันคลี่คลายลงมาเนี่ย ก็โอกาสที่ราคาน้ำมันจะถูกเทขายลงมาก็มีค่อนข้างสูงค่ะ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าตลาดจะให้น้ำหนักไปที่ประเด็นความไม่สงบและสถานการณ์ในซีเรียมากกว่าผลการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ทางตลาดน้ำมันเนี่ยพุ่งประเด็นไปทางนั้นมากกว่านะคะ ก็เลยยังทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยไม่ปรับตัวลดลงมากนักค่ะ
ค่ะแล้วจากคุณทอแสงประเมินเบื้องต้นคาดการณ์ว่าประเด็นดังกล่าวนี้จะครอบคลุมต่อการเคลื่อนไหวของราคาไปอีกนานแค่ไหนคะความไม่สงบตรงนี้พอจะให้คำตอบได้ไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับสถานการณ์ในซีเรียนะคะ ก็ยังน่าจะ ยังมีความไม่แน่นอนไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการเจรจาอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็แล้วก็จะเห็นได้ว่าทางกลุ่มประเทศทางตะวันตกเนี่ยทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตกลงกับทางประเทศรัสเซียได้นะคะ ในการประชุม จี แปด ที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐเนี่ยก็ได้ออกมา เรียกร้องให้ประเทศอื่นๆเนี่ยทำการคว่ำบาตรซีเรียเช่นเดียวกับเช่นเดียวกับสหรัฐนะคะ แต่ปรากฏว่ารัสเซียเนี่ยออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย แล้วก็บอกว่า สหรัฐเนี่ยไม่มีไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานที่แท้จริงนะคะว่ารัฐบาลซีเรียเนี่ยใช้อาวุธทางเคมีที่จะมาควบคุมกลุ่มผู้ต่อต้านนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งทางกลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยก็ยังมีความขัดแย้งด้วยกันเองด้วยนะคะสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะยืดเยื้อไปพอสมควรก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันยัง support ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าโดยภาพรวมจริงๆซีเรียก็เป็นประเทศหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ใช่มีแต่ซีเรียอย่างเดียวนะคะที่มีปัญหา
ค่ะ
ยังมีประเทศผู้ผลิตน้ำมันดิบอื่นๆที่มีปัญหา โดยตรงกับการผลิตน้ำมันดิบเลยนะคะอย่างเช่นการผลิตการผลิตน้ำมันดิบในทะเลเหนือนะคะก็มีปัญหาซ่อมบำรุงนะคะมีบางแหล่งเนี่ยต้องปิดปิดการผลิตไปเลยนะคะเนื่องจากมีปัญหาการผลิตนอกจากนี้ ในประเทศซูดานใต้นะคะก็มีปัญหาไม่สามารถส่งออกน้ำมันดิบได้เช่นเดียวกันนะคะโดยรวมๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีปริมาณน้ำมันดิบเนี่ยหายไปจากตลาดในช่วงนี้เนี่ยก็อยู่กว่า ห้าแสน บาร์เรลต่อวันเลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันยังไม่ปรับตัวลดลงแล้วก็จะเห็นได้ว่าในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันเป็นขาขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ
ค่ะแล้วตรงนี้มีมุมมองต่อราคาน้ำมันในบ้านเรายังไงบ้างคะ
ค่ะก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันในบ้านเราก็ปรับเพิ่มขึ้นมาสองครั้งแล้วนะคะในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับตัวน้ำมันแก๊สโซฮอล์กับน้ำมันเบนซินนะคะเมื่อวันเสาร์ก็ขึ้นมาครั้งหนึ่งสามสิบสตางค์ต่อลิตรแล้วก็เมื่อเช้าเมื่อวานนี้ขึ้นมาอีกสามสิบสตางค์ต่อลิตรนะคะซึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะราคาน้ำมันดิบนะคะที่มีทิศทางขาขึ้นมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยจริงๆไม่ได้ขึ้นเยอะสักเท่าไหร่นะคะประมาณแค่ สองสาม เหรียญเท่านั้นแต่ว่า อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาหน้าปั๊มเนี่ยต้องปรับขึ้นนะคะก็เป็นผลมาจากค่าเงินบาทนะคะที่อ่อนค่าลงมาจากระดับประมาณสามสิบบาทห้าสิบเป็นสามสิบเอ็ดบาทก็จะเห็นได้ว่ามันเคลื่อนไหวผันผวนพอสมควรในช่วงนี้นะคะก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ที่ราคาหน้าปั๊มเราเนี่ยมันปรับขึ้นมานะคะโดยภาพง่ายๆเนี่ยเราเราสามารถที่จะจำตัวเลขง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงหนึ่งบาทต่อดอลลาร์นะคะจะทำให้ต้นทุนน้ำมันเนี่ยมันแพงขึ้นถึงเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อลิตรดังนั้นเนี่ยการที่ค่าเงินบาทเนี่ยมันเคลื่อนไหวถึงห้าสิบสตางค์ต่อดอลลาร์เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันทำให้ค่าต้นทุนของของราคาน้ำมันในในบ้านเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาทีเดียวเนี่ยก็สามสิบ สามสิบ สี่สิบสตางค์ต่อลิตรเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาจากทั้งสองปัจจัยก็คือราคาน้ำมันตลาดโลกแล้วก็ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณทอแสงคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็คือมุมมองจากคุณทอแสงไชยประวัติจากบมจ.ไทยออยล์นั่นเองนะคะซึ่งณตอนนี้เองตลาดก็ต้องจับตาไปดูที่ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในซีเรียด้วยนะคะซึ่งค่อนข้างจะให้น้ำหนักมากกว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเมื่อค่ำคืนนี้ซึ่งก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันส่วนถ้าดูจากราคาน้ำมันในบ้านเราค่ะดูไปที่ประเด็นของเอ่อตัวเลขการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทนะคะว่าจะส่งผลต่อราคาในบ้านเราโดยตรงค่ะ